อย่าบอส ตายนะ
ก็วันนี้มีร้านค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นร้านค้าที่ขึ้นตรงกับช่อง TPGM Channel ของผมนั่นเองนะครับคุณพัฒน์นะครับช่อง 85 นะครับ เสื้อปิกาจูคาถาเฟรนนะเปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 5 ทุ่มนะครับทุกวันนะครับ กด point ทุกอย่างลด 15% ถูกกว่าซื้อเองแน่นอนนะครับให้ไปกดแม่ค้าได้เลยขาย M รับกลาง ID รับกลางไอเทมด้วยนะจ๊ะร้านค้าเราแทบจะเป็นร้านสะดวกซื้อไปแล้วครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาคุยกับแม่ค้าได้สนใจอะไรเนาะฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ไปหน่อย เอาเว้ย เฮ้ยไหว ไหวปะวะ ไอ้เหี้ยทำไมกลายเป็นคลิปตีบอสไปแล้วเนี่ย ได้กล่องพาวด้วยแหละสู้ได้นะครับ เอาว่ะสี่พลัง สี่พลังกายสิทธิ์ สี่พลังกายสิทธิ์ว่ะ เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ยสี่พลังกายสิทธิ์เว้ย เอาเว้ยสู้มันเว้ย แม่งตัดคลิปหาย ไปแล้วหนึ่งจ้า ไม่มีสร้อยเหรอจ้าดาบหรือว่าที่นี่ใช้สร้อยไม่ได้อีก